มิว นิษฐาเล่านาทีเจอหน้าเบลล่าราณีกลางงานช่อง 3 เผยชัดได้คุยกันไหมนักแสดงสาวมิว นิษฐาเล่าวินาทีเจอหน้าเบลล่าราณีครั้งแรกในงานฟุตบอลช่อง 3 เผยชัดได้คุยกันไหมหลังมีข่าวดราม่ากันซีน จากกรณีดราม่าสี่นางเอกแก๊งมอม้าที่ได้ออกมาพูดคุยกัน ผ่านทางช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกา ซึ่งในช่วงหนึ่งมีการตอบคำถาม เคยไปออกอีเวนต์แล้วเจอกันซีนไหมจนทำให้ชื่อของเบลล่าราณีถูกชาวเน็ตโยงในประเด็นดังกล่าวก่อนที่ทั้ง 4 คนได้ออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนทางด้านเบลล่าได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวว่าค่อนข้างประหลาดใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าสำหรับตัวตอนที่ได้เจอกันมีโอกาสเจอกันก็คุยกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรและก็ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 มิว นิษฐาได้ให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องบ้านเช่าบูชายัญก็จะถูกถามเรื่องงานฟุตบอลช่อง 3 หลังจากที่ภาพเดินคุยกับเบลล่าโดยสาวมิวได้ยืนยันไม่ได้มีปัญหากันยังทักทายกันปกติ ซึ่งสาวมิวได้ระบุว่าก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเราไม่ได้มีปัญหากับใครเราเจอกันก็พูดคุยกันได้ปกติก็มีได้คุยกันค่ะตั้งแต่วันซ้อมเมื่อถูกถามว่าจบดราม่าแบบสวยๆไปเลยใช่ไหมสาวมิวก็หัวเราะก่อนตอบว่าค่ะ